เครื่องบินของสีหมุนี จอดที่จีนเรียบร้อยครับ สีหมุนีกษัตริย์เขมรจะต้องเดินทางไปพบ กับสีจิ้นผิงเพื่อที่จะขอให้สีจิ้นผิงเนี่ย อย่ามากระทืบเขมรประหนึ่งเหมือนจะไปรับสารภาพว่าที่ผ่านมาเป็นการบริหารของนายฮุนเซนไม่รู้ว่าฮุนเซนจะรู้เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า ถ้าเกิดสีหมุนีพูดเรื่องนี้ขึ้นมาก็เท่ากับว่าสีหมุนีหักหลังฮุนเซนแล้วสีหมุนีจะกลับเข้ามาประเทศตัวเองได้หรือเปล่า แล้วกลับมาแล้วมั่นใจไหมว่ารุ่งเช้าจะมีลมหายใจอยู่คือพูดง่ายๆว่าตัวเองแบกหน้าตาในฐานะกษัตริย์เขมรไปพบ ประธานาธิบดีของจีน คือผู้นำสูงสุดของจีน คือสีจิ้นผิงโกรธไงจีนโกรธมากเรื่องนี้คือคุณเอาตังค์ผมไปคุณขอเงินจากผมไป วันนี้คุณโกงเงิน คุณร่วมมือกับไอ้ฮุนเซนโกงเงินของคนจีนที่จะไปลงทุนในเขมรแล้ววันนี้คุณยังจะลากอเมริกามาเหยียบหน้าผมแล้วคุณจะมาคุยกับผมเนี่ยนะ คุณจะตีสามหน้าเลยเหรอ ผมว่าสีจิ้นผิงโกรธเรื่องนี้มาก และเขาคิดว่าเขาจะไม่คุยเรื่องพวกนี้กับใครถ้าสีจิ้นผิงไม่เข้าไม่เปิดโอกาสให้สีหมุนีเข้าพบ ผมว่าสีหมุนีกระจอกไปเลยนะ กระจอกไปเลยนะทันทีเลยนะ แล้วผมเชื่อว่าจีนเขาคงจะได้รับบทเรียนอันสาหัสแล้วเนี่ยว่าการที่กูไว้ใจมึงการที่กูช่วยเหลือมึงและสุดท้ายมึงมาหักหลังกูเนี่ยไปขอร้องเขาว่า ถ้าเป็นไปได้ก็ช่วยยุติหน่อยได้ไหมหรือว่าพยายามที่จะขอรื้อฟื้นความสัมพันธ์แต่ผมทราบจากแหล่งข่าวมาว่าสีจิ้นผิงไม่ให้เขาพบ เขาไม่พบเลย ก็แสดงว่าราคากษัตริย์เขมรก็เหมือนกับหมาตัวหนึ่งซึ่งไอ้เหี้ยไปขอเขาอะ วันนี้เขมรไปไม่รอดมันแสดงให้เห็นถึงว่าเขมรเนี่ยมันถึงจุดจบแล้ว วันนี้มันอยู่ที่มันไม่ได้อยู่ที่สีหมุนีแล้ววันนี้สีหมุนีจะเจรจาสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ทราบ แต่จีนเป็นคนจำเป็นคนเจ็บแล้วจำเลย คาแมไทม์ปล่อยข่าวว่านายเลยฮะนายฮุนมันเน็ตเนี่ยเดินทางไปพบนายมาครงเอ็มมานูเอลมาครงเพื่อไปคุยเรื่องของการซื้อเครื่องบินรบนะครับลาเฟลหนึ่งฝูงบิน ไอ้เครื่องบินรบนะไม่ใช่รถยนต์ ไอ้รถยนต์คันละล้านสองล้านเนี่ยมันยังพอคุยกันได้นี่เครื่องบินแล้วแม่งเป็นลาเฟลด้วยลาเฟลนี่ลำหนึ่งแม่ง 4-5 พันล้าน มึงเอาเงินมาจากไหนไอ้เหี้ยจริงไหมเขมร เวลามึงจะ fake news เนี่ยมึงก็อย่างบอกกันที่บอกนะมัน fake news ได้เฉพาะคนในชาติมัน ล่าสุดนักข่าวเขมรไปยืนถ่ายต้นปูไปยืนถ่ายตรงปราสาทตาเมือนธมเห็นธงชาติไทยปักอยู่เต็มเลย ยางล้อรถยนต์ลวดหนามสลึงสีดำสแลนสีดำเนี่ยเต็มไปหมดเลยไม่มั่นใจกลัวตาฝาดแม่งขับรถไปที่ภูมะเขือเห็นธงชาติไทยปักอยู่สูงลิ่วเลย งงเป็นไก่ตาแตกแล้วรัฐบาลเป็นไงอะแล้วกูเชื่อเลยนะไอ้เฮียเนี่ยไม่อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ติดคุก อีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ติดคุกไอ้นักข่าวคนเนี้ย เพราะมึงเสือกไปเอาเรื่องจริงแม่งแล้วแม่งถ่ายรูปถ่ายคลิปไปลงในโซเชียลเขมรคนเขมรก็เลยตอนนี้เสียงแตกหมดเลย และโดยเฉพาะยิ่งเจออะไรฮะเจอหนุ่มไทยไอ้ทรงปัดเป๋ ไปทำคอนเทนต์หลอกคนเขมรไอ้เหี้ยเขมรแม่งอูด่ากันยับเลยสัส เขมรมันโง่จริงนะมันเรียนวันละ2นี่ถ้ามันเรียนวันละ5 ชั่วโมงมันยังจะพอมีสติสตางค์บ้างนะ แม่งเจอคนไทยแม่งไปทำทรงปัดหีหมาทรงเป๋มาเงี้ยเขาเรียกทรงปิดหีหมาไอ้เหี้ยแล้วก็ไปยืนบนเปรนตะน้อยตะน้อยเปรนโอนเปรน ไอ้เหี้ยเขมรแม่งเป็นไงไอ้สัตว์เฮ้ยเรายึดปราสาทได้เหรอพอแม่งเห็นธงชาติไทยไปยืนโบกอยู่ข้างหลังเท่านั้นไอ้เหี้ยเอ้าตกลงเราโดนยึดแล้วเหรอเนี่ยแล้วเรื่องที่ปราสาทตาควายเราโดนแล้วเหรอไอ้เหี้ยปราสาทตาควายมึงยังมองไม่รู้เลยว่านี่คือปราสาทแม่งไม่ได้เกี่ยวกับปราสาทตาควายเลยด้านหลังมันเนี่ย แสดงว่าคนเขมรมันไม่รู้จักปราสาทตาควายมีหน้าตาเป็นยังไงไงไอ้เหี้ยมันฟังอย่างเดียวเนี่ยพระ โกนสน้อยโกนสนาบรังโกนพระเสียม เนี่ยเท่านั้นเองอะยึดแม่ตกใจดีใจเอ้า ตกลงเมื่อกี้เรายึดได้แล้วตอนนี้ทำไมทหารไทยกับธงชาติไทยไปอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลยแล้วก็เป็นไงไอ้คนที่คนไทยที่ไปทำทรงปิดหีหมาก็บอกมันก็พูดแล้วไปเป็นไทยบอกว่าขณะนี้ปราสาทโดนทหารไทยยึดหมดแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ย กูนี่นั่งขำที่หมายเลย นะ เราไปปั่นมันตั้งแต่ไอ้นี่ฮะพลเอกสุจิตแล้วอะมียศพลเอกเรียบร้อยเลยนะไอ้เหี้ยสุจิตแม่งบอกยัดเอ้ยอาตมาอยู่ไม่ได้เลยโดนกระทืบตายแน่เลย แม่งต้องหนีไปเลยเยี่ยงคืนต้องหนีอ่ะอยู่ไม่ได้นะ สุดท้ายสีหมุนีก็พร้อมที่จะยกเขมรให้กับจีนหมด จีนอยากจะทำอะไร อยากจะได้อะไรพร้อมทำเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าครั้งนี้ฮุนเซนกดปุ่มเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เหี้ยเขมรจะเปลี่ยนหมดเลยนะ แล้วจีนเองเขาแค้นเขมรอยู่ด้วย เขาเก็บตัวสไลดึกกับเก็บตัวอินบุญเอียงอยู่ในจีนนะ เขาเก็บทั้งครอบครัวเลย จีนเลี้ยงดูเลยเขารอวันเอาคืนเท่านั้นจีนเนี่ยรอวันเอาคืนเท่านั้นคือพูดง่ายๆเลยนะว่าถ้าเกิดไทยกับจีนมันรู้กันนะแค่จีนกระพริบตากึกเดียวเท่านั้นนะเย็ดเป็ดเรียบร้อยเลยหาพลเอกรังสีบอกว่าจีนรัสเซียลาวเขาจะซ้อมรบร่วมกันอ๋อก็บอกแล้วเขาไม่ได้ทำเพื่อเขมร คราวนี้ที่จีนกับรัสเซียเวียดนามลาวเขาจับมือจะซ้อมรบร่วมกันนะ เขาต้องการโชว์อเมริกาเท่านั้นไม่ได้เกี่ยวกับเขมรเลย เขมรก็ไม่ต้องโชว์เยอะขนาดนี้หรอก เขาแค่ส่งปืนใหญ่อย่างรัสเซียส่งปืนยงปืนใหญ่ส่งอะไรไปให้ก็จบแล้ว แต่นี่การซ้อมรบคราวนี้มันเป้าหมายเขาใหญ่กว่านั้นไงเขาต้องการโชว์ศักยภาพ ให้กับอเมริกาดูว่าวันนี้สี่ประเทศนี้เป็นพันธมิตรกัน แล้ว4ประเทศแล้วก็2ประเทศนี้ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามไม่ว่าจะเป็นลาวนี่จีนจ๋าเลยลาวเนี่ยชัดๆเลย1,000,000%ลาวนี่1,000,000%แต่ส่วนเวียดนามก็ตีสองหน้าเหมือนกันแต่ว่า 90% เนี่ยเขาไปจีน อีก 10% เขาไปทางอเมริกาเพราะเขาต้องคบเขาต้องทำการค้าอยู่ตรงนั้นแต่ที่เขมรบินไปหาเนี่ยสีหมุนีต้องบินไปหาเนี่ยพาแม่ไปด้วยต้องพาแม่ไปนั่งร้องไห้นะ ต้องนั่งร้องไห้ต่อหน้าไอ้คณะกรรมการสภาประชาชนจีนเนี่ยนะ ว่าแกเป็นคนแก่แล้วอย่าทำแม่ผมเลย ถ้าพี่จะเข้ามาประเทศผมพี่จะเข้ามาปกครองก็ขอให้ผมเป็นกษัตริย์อยู่ต่อกันแล้วกันถ้าพี่จะจัดการฮุนเซนก็เรื่องของพี่แต่ผมก็คงดำรงไว้นะ แต่ผมก็พร้อมจะทำตามพี่ทุกอย่าง ตอนนี้พี่อยากได้อะไรพี่จิ้มมาเลยตอนนี้ผมกลับไปเนี่ยเดี๋ยวผมสั่งได้เลย ผมเป็นเจ้าของประเทศถามว่าฮุนเซนกลัวไหมเรื่องนี้ มันก็ระแวงสีหมุนีนะว่าจะไปพูดอะไร แต่เชื่อผมเถอะครับคนสนิทของฮุนเซนต้องตามประกบสีหมุนีอยู่แล้วเพราะเขาป้องกันการที่คุณจะไปพูดอะไรนอกบท จริงไหม ถามว่าสีหมุนีแค้นฮุนเซนไหมก็แค้นนะเขาแค้นแล้วเวลาชาติแม่งล่มจมกษัตริย์ก็ไปด้วยนะ แล้วผมเชื่อเลยว่าถ้าจีนแม่งเข้ามาได้งานนี้ถ้าแม่งเปลี่ยนนะถ้าแม่งเปลี่ยนผู้นำจากฮุนเซนเป็นเตียบันนะสมมุตินะ คุณคิดว่าสีหมุนีจะรอดไหม ไม่รอดนะครับจีนแม่งล้างบางเลยนะครับ ถึงแม้ว่าในอดีตจีนจะไม่เคยมายุ่งยากเรื่องภายในประเทศเขาจะไม่ลุ่มล่ามกับ เขาจะทำเฉพาะเศรษฐกิจกับความมั่นคงของเขาเท่านั้นเองเขาไม่ยุ่งเลยประเทศคุณจะปกครองด้วยระบอบอะไรเขาไม่สนใจแต่วันนี้นะครับจีนให้ความสนใจว่ามึงไปร่วมมือกับฮุนเซนไง และเขาไม่สนนะ เขาไม่สนว่ามึงจะถูกบังคับเอาปืนจ่อหัวหรือจะเอาอะไรมาล่อมึงแล้วมึงต้องทำตามฮุนเซนเขาไม่สนใจ เป็นผมเป็นผู้นำจีนผมก็ไม่สนใจผมถือว่าคุณแม่งเป็นภัยร้าย ถ้าเกิดสมมติฮุนเซนต้องจากไปมีอันเป็นไปหรือยังไงแล้วคนใหม่เข้ามาคุณก็ยังเป็นหอกข้างแคร่ของจีนนะเพราะว่าสักวันหนึ่งเกิดสมมติว่ามัน มีเหตุพลิกผันหรือจับพลัดจับผลูขึ้นมาเนี่ย เกิดฮุนเซนสองซ้ำรอยขึ้นมาเงี้ยมึงก็เล่นตามบทนั้นต่อไงนั้นผมเชื่อว่าจีนเขาต้องล้างระบอบ แล้วการล้างระบอบก็คือล้างผ่านสมมติว่าตระกูลเตียบันขึ้นมาอาจจะเป็นนายพลเอกเตียเซเฮฮาฮาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีเขมรก็คงออกกฎหมายล้างระบอบกษัตริย์ทิ้งทั้งหมด นะครับคุณอย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าประชาชนส่วนหนึ่งจำนวนหนึ่งเขายังเชื่อและรักยังรักและยังศรัทธาตระกูลนโรดมอยู่ก็จริงอ่ะแต่คุณต้องเข้าใจธรรมชาติของโลกใบนี้ว่า คนที่แม่งถือปืนเท่านั้น แม่งใหญ่สุด คนที่แม่งมีปืนอยู่ในมือคือผู้กำหนดชะตาชีวิตประเทศ คนที่แม่งถือปืนอยู่ในมือแม่งคือคนเขียนประวัติศาสตร์ เขียนทุกสิ่งทุกอย่างจากขาวกลายเป็นดำจากดำกลายเป็นขาวได้และผมก็เชื่อว่านโรดมก็ไม่รอด ผมเชื่อว่าถ้าเกิดจีนสนับสนุนตระกูลเตียขึ้นมาตระกูลเตียก็ต้องออกกฎหมายและประกาศเอาความผิดกับนโรดม ว่าเป็นกษัตริย์ที่กระหายสงครามร่วมมือกับอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซนเตโชโมโหปิดปีปิดเนี่ย ร่วมมือกันพาประเทศเข้าสู่สงคราม พาประเทศเข้าสู่ความหายนะ ผมเชื่อว่าอย่างนี้เขาเขียนแน่ๆคุณไม่ต้องห่วงแล้วครับการที่จะล้มคนคนหนึ่งที่จะยิ่งเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศด้วยมันก็ต้องเขียนอะไรให้มันอลังการเอาไว้แล้วเผลอๆเนี่ยนะ ไอ้เหี้ยการเขียน ครั้งนี้เนี่ยอาจจะเขียนถึงพ่อมันด้วยถึงไอ้ศรีหนุด้วยว่าที่ผ่านมาประวัติศาสตร์เขมรต้องฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองเพราะมีนายนโรดมศรีหนุ เป็นผู้ร่วมขบวนการแก๊ง F4 ร่วมกับนายพรพจน์เขียวสัมพันธ์ฮุนเซน โดยอาศัยชีวิตของคนเขมรเหยียบหัวกลับมาเป็นใหญ่ได้ เอาส้นตีนเหยียบกองกะโหลกคนเขมรที่ผู้เป็นผู้บริสุทธิ์เข้ามาเป็นใหญ่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดยังขืนปล่อยไว้เขมรอาจจะเป็นภัยต่อประเทศ จึงเห็นสมควรเนรเทศนี่คือเขาให้โอกาสเลยนะ ถ้าสมมุติเป็นไปได้เนี่ยผมว่า เขาคงไม่ฆ่าทิ้งหรอกเขาคงจะเนรเทศไปที่อื่น นะครับแล้วก็จะประกาศความผิดของนายของตระกูลนโรดมทุกวันทุกวันทุกวัน นะครับเป่าหูทุกวันทุกวันทุกวันคนแม่งจากรักกลายเป็นเกลียดเหมือนกับเพลงที่เราฟัง เพลงบางเพลงไม่เพราะแต่แม่งเปิดกอกหูกูทุกวันอย่างเงี้ยฟังไปฟังมาแม่งเพราะเฉยเลยเฮีย นี่ก็เช่นเดียวกัน ถ้าถึงคราวต้องยึดอำนาจล้างระบอบเปลี่ยนระบอบนะครับรัฐบาลใหม่ก็ต้องเป่าหูทุกวันเป่าหูทุกวัน ทำคอนเทนต์ทุกวันทุกวันทุกวัน เดี๋ยวสักวันหนึ่งคนเขมรก็เกลียดนโรดมไปทั้งหมด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดเตเซียเฮฮาฮามาเป็นนายกรัฐมนตรีผมว่าความสัมพันธ์อาจจะรื้อฟื้นกับไทยใหม่ การปักปันเขตแดนอาจจะง่ายขึ้น นะครับก็อยู่ที่ผลประโยชน์แล้วครับว่าเราจะแลกผลประโยชน์อะไรกับเขมร นะครับ เราจะแลกผลประโยชน์อะไรกันกับเขมรเท่านั้นเองเราอาจจะได้อย่างเสียอย่างได้อย่างเสียอย่างก็ถือว่า win-win ชิวๆทั้งคู่ win-win กันทั้งคู่ จริงไหมครับ ประมาณนี้ อะไรที่1 ต่อ 200,000 กับ1 ต่อ 50,000 มันจะมาคุยกันถามว่าคุยกันได้ไหมตอนนั้นจะคุยกันได้ ถ้าผู้นำเปลี่ยนไป ไอ้ความที่ผู้นำจะไปกดคนให้มันข้างชาติเหมือนเดิมมันมีตัวอย่างให้เห็นไงก็คือนายฮุนเซนไง ผมเชื่อว่านายเตเซียเฮฮาฮาเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่ผมว่าเขาจะไม่เอาอะไรมาเสี่ยงแบบนี้และผมเชื่อว่าเขาจะเดินเกมฉลาดกว่านี้ แต่แน่ๆก็คือเขมรก็จะเหมือนเดิมคือเดินเกมสองหน้า เพราะมันถูกเปิดมาแล้วไงการเดินเกมสองหน้าคือคุณจะไปปิดก็คงจะลำบากแล้ว แต่สุดท้ายนะครับยังคงจะให้ประโยชน์กับจีนมากกว่าสหรัฐอเมริกา อาจจะให้จีนประมาณ 90% 80% อีก 10% 20% ก็คงจะให้กับสหรัฐอเมริกา นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าทำอย่างนี้แล้วจีนจะพอใจไหมมันก็ขึ้นอยู่ที่ว่า ไอ้รัฐบาลใหม่ของเขมรที่กำลังจะเกิดขึ้นมาไม่นานในเร็วๆนี้เนี่ย คุณจะเอื้อประโยชน์อะไรให้กับจีนบ้าง เพราะจีนเขาไม่ได้มองอะไรเขามองแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวว่าจีนเขาจะได้อะไรบ้างจากการที่เขาจะไปทำตรงเนี้ย นะครับถ้าทุกอย่างมันคุยจบดีลจบก็คือจบ ก็ไทยแลนด์เอ๊ะไทย อย่างเงี้ย แล้วเป็นไงไทยก็ยั่วยุ <laughs> ไม่ยิงไม่ยิงอาจจะเต้นลำโชว์ไอ้พวกทหารเขมรยิงสองกล้องมาแต่ไทยก็เต้นลำโชว์เงี้ยเอามีรถแห่มาจอดบึมบัมบึมบัมบึมบัมเงี้ยใช่ไหม เดี๋ยวเขมรเขาก็ทนไม่ได้เขาก็ยิงใส่เข้ามาเองอ่ะหรือไม่ก็มีอีกวิธีหนึ่งคือพูดง่ายๆว่า จีนอาจจะกดดัน เขมรจนเขมรแม่งสติแตกทนไม่ได้แล้วก็ระเบิดเลยทีนี้ แล้วทีนี้ก็เข้าทางเลยเขาก็ส่งสัญญาณให้ไทยบอก เอาไป 1,000 ล้านหยวน จัดการเลยให้เรียบร้อยกวาดให้เสร็จนะ อย่าเหลือร่องรอยนะ จากนั้นมาเป็นไงครับถ้าเกิดลาวอยากจะผสมด้วยอะไรก็อยากจะลองอาวุธใหม่ที่รัสเซียส่งให้ก็เป็นไง ก็ประกาศเอง เขมรยิงลูกปืนใหญ่ตกมาในพื้นที่ของสปป.ลาวจากนั้นเราจะมีความจำเป็นต้องใช้อาวุธ แล้วก็ยิงโชว์ของใหม่ให้รัสเซียดูว่าของที่ให้ไปใช้คุ้มนะพี่อะไรแบบนี้ ผมถึงบอกว่าฮุนเซนนะมันรั่วถ้ามันไม่รั่วแต่แรกนะมันจบแล้วมันมั่นใจว่าสิ่งที่มันทำเนี่ยมันทำถูกไง มันคิดว่าเดินแผนสองหน้าเหมือนกับไทยแล้วนะเขมรจะรอดแต่มันไม่รอด ผมพูดมาเป็นเดือนแล้วว่าจีนเนี่ยแม่งไม่ไว้ใจฮุนมาเน็ต ขนาดไอ้เงินค่ากีฬาซีเกมของเขมรเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วยังจ่ายจีนไม่ครบเลย ไอ้ค่าแสงสีเสียงอ่ะ คุณคิดว่าเขมรมันทำอย่างนั้นได้เหรอ เปิดซีเกมซะอลังการเลยแต่คนจีนทั้งนั้นที่มาทำอ่ะ โดนเดินที่แม่งลอยไปภาษามาคนจีนทั้งนั้นน่ะ